นี่อาจจะเป็นงานนอกหลักสูตรของเราตั้งแต่งานเต้นรำฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อะไรนะ อะไรนะทำงานต่อย เอาร่วงเลยเฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ฉันไม่อยากอยู่กับคนแบบนี้ ใช่ ฉันเธอแย่มากตอนนั้น ปีศาจฉันกลายเป็นปีศาจเกรี้ยวกราด หรอแล้วเธอก็จะ พยายามเสกทุกคนกลายเป็นซอมบี้วัยรุ่นน่ะ แต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนเธอได้ ก็คือบ๊ายบาย ตอนนี้เธอเปลี่ยนเธอได้ไง เธอก็รู้อาส้มอานาโนปี one two three I will the time เออแต่ฉันว่าการแสดงนี้พวกเราต้องดีดกีตาร์ให้เต็มที่เลย เวียสและเทียบอกหรอฉันจะดีดให้มันเลยนะ เอ้า พูดอะไรนะ ฉันจะทำให้ดีเลยนะเนี่ยว่า อู้บ๊ายบายเย้ เออ ฮัลโหลพวกเธอเพลงพวกเธอดูอัดๆยังไงก็ไม่รู้นะ ราดิตี้เล่นอาร์เป็น2ท่อนราดิต้าเล่นซาเป็น4ท่อนเลยนะฉันไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็คือเพื่อนต่างเมืองของเราคงมาไม่ได้ใช่ไหม คือแบบโอกาสที่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายด้วยนะ <coughs> ฉันไม่เข้าใจเลยนะแฟนทำไมไลไม่ได้มาวันนี้เลย ใช่ ไว้เจอกันไหนนะ อุ้ย มีเหมือนว่ามีลูกแมวร้องเหมียวเหมียวแถวๆนี้ด้วย ฉันขอโทษเธอเคยเป็นภรรยากันกับแฟน แต่ก็น่ารักนะแต่ฉันไม่เคยชอบเขาแบบชอบเขาฉันแค่ทำให้เขาฉัน popular โอ๊ยฉันร้ายกาจจริงๆอ่ะ เห็นด้วยใช่ แต่เธอเปลี่ยนตัวเองได้ไงขอบคุณสำหรับแอปเปิลแจ็คแต่เพื่อนๆในคอนโดไฮไม่เคยนึกถึงฉันเลย เธอซาซิมเมอร์โปรดรายงานตัวในห้องฉันต้องไปทัวร์นักเรียนใหม่น่ะก่อนที่เขาจะได้วีรกรรมคนเก่าของฉัน บายบาย ใช่เราต้องซ้อมกันเลยซ้อม แต่ทำไมเธอไม่ยอมเล่นเพลงของฉันเพลงของฉันออกจะดีจะตายนะ โอ้เราจะหาโอกาสทีหลัง โอ้ ใช่พวกเธอคือนักเรียนใหม่ที่ฉันจะพาไปทัวร์เนี่ยหรอใช่ แคทรอสดีมากเลยนะตรงนั้นดีมากใช่เรารู้สึกว่าที่นี่มีเวทมนต์ ห้องคอมพิวเตอร์อะไรอยู่ตรงนี้ ห้องวิทยาศาสตร์อยู่ตรงนั้น โอ้ เรากำลังมี การแข่งขันแสดงดนตรีโรงเรียนเราน่ะอ๋อการแสดงดนตรีเหรอ แล้วเธอก็สมัครได้ใช่ไหม เพราะว่าเราเคยร้องเพลงที่ไหนมานี่ แล้วก็ดีละโอ้แล้วเราร้องเพลงให้ทุกคนเชื่อฟังเราในโลกนี้น่ะ อุ๊ย ฉันพูดอะไรเนี่ย โอ้เธอหมายถึงว่าจะให้นักเรียนในแคคนทอ เชื่อฟังเราเหรอ ใช่ และฉันจะพูดว่าฉันแย่ที่สุดเลย ได้ และเธอได้แย่ที่สุดเลยนะ ถ้าเธอไม่แย่กว่านั้น โอ้ย อย่าไปสนใจเลย น่ารำคาญจะตายอ่ะ โอ้ย อัญมณีสวยจังน่ะ เธอได้มาจากไหน อุ๊ย อย่าแตะ สร้อยคอนี่มีความหมายกับเราเหลือเกินเราไม่อยากให้มันมีอะไรเกิดกับมัน เข้าใจไหม ใช่ และอ้าย